อ่ะสวัสดีนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กบลุยเดี่ยวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ นะครับเอ้ยไม่ใช่วันอาทิตย์วันเสาร์ วันเสาร์ที่สิบแปด นะครับ กันยายนนะครับ อ่าวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับเดี๋ยวผมจะไปลอง ตกปลาสลิดนะครับ ก็เหยื่อผมก็ได้แล้วนะเป็นแคบหมูนะครับ อ่าก็แช่น้ำไว้อยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะเอานี่ไปด้วยนะเผื่อได้ปลานะครับ ชุดคันในวันนี้จะเป็นคันชิงหลิวนะครับ ก็ <coughs> ไอ้ที่ผมมีเนี่ยนะมันยาว สามเมตรหกนะครับ เออก็ตอนแรกคิดว่ามันยาวไปนะครับว่าจะซื้อ ซื้อใหม่เป็นสองเมตรเนี้ย ก็มานั่งคิดไปคิดมา เออก็ทำให้มันสั้นได้นะก็ ไขตัวตูดมันนะครับ ไขตัวตูดมันแล้วก็ เลือกท่อนเอานะครับเอาออกไปสองท่อนก็ได้นะครับมันก็จะสั้นลงนะครับเนี่ย เห็นนะ เอาไปออกออกไปสองท่อนก็ได้มันก็สั้นลงนะครับ เออ มันก็จะใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องซื้อใหม่ตอนแรกก็นั่งงง เอ๊ะทำไงวะ คันมันน่าจะยาวไปนะครับ ก็เอาออกนะครับไขตูดก็เอาออกนะครับก็ใช้เป็นคันสั้นได้นะครับ เออดีไหมไม่ต้องซื้อนะครับ คันยาวสามารถทำเป็นคันสั้นได้นะครับคันสั้นไม่สามารถทำเป็นคันยาวได้นะครับ โอเค มาเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวไปถึง หน้าหมายก่อนนะครับ อ่านี่ อันนี้ก็ทางที่จะไปหมายนะครับ ทุ่งนาชาวบ้านนะครับ สวยมาก ครับสองฝั่งเขียวหมดเลยนะครับ เมื่อคืนนั่งมัดนี่ไงเนี่ยมัดแล้วก็ใส่โลไว้ นะครับส่วนคันชิงหลิวเนี่ยผมเอาออกสองท่อนไง ขึ้นอยู่นะ เออแต่ไม่รู้ปลาอะไร เนี่ย พอออกสองท่อนเนี้ย เนี่ยมันก็จะสั้นลง อันนี้ก็เก็บไว้นะครับไม่ได้ใช้ <coughs> เก็บไว้ คราวนี้มันก็จะเหลือแต่ท่อนนี้เนี่ย เนี่ยนะมันก็จะเราก็จะ ระยะที่เราต้องการก็จะประมาณนี้ถ้าอยากได้ยาวก็ไปอีกแคบหมูจริงอะเนี่ยจะกินให้ดู เนี่ย อืมอร่อยนะซื้อมาสิบบาทเอง เป็นเบ็ดของกามานะครับผมมีกามานะครับ เผอิญซื้อไว้นานแล้วนะครับ เนี่ย กามาเบอร์หนึ่งไปดูคลิปเขามา ซื้อไว้นานแล้วนะครับมาคิดดูเอ้าเราก็มีนี่อืมก็เลยเอามาใช้ อันนี้ก็แคบหมู นะครับ เดี๋ยวจะลองชิ้นเล็กๆอ่ะ ใช้กรรไกรตัดนี่แหละ อืมชิ้นเล็ก นะครับ ไปดูในคลิปเขามานะ อืมเขาใช้ชิ้นประมาณนี้ ก็ลงไปไม่ลึกนะครับมันตื้น เดี๋ยวดำ ได้แล้ว ได้แล้วปลาหมอ <laughs> อันนี้ปลาหมอ อืมเอาไว้จับปลาหมอนี่แหละ นี่ครับ ก็ไซส์สวยอยู่นะ ปล่อยดีกว่า ไปนะครับ เราตกปลาสลิด <coughs> อ่ะเดี๋ยวลองใหม่นะครับ อ่ะไม่เข้าเลย นะเดี๋ยวผมจะลองขี่รถหาดูนะครับ เผื่อตรงไหนมันมีฝูงขึ้นนะครับ อันนี้ผมอ่อยไปละอ่อยทิ้งไว้ กิ่งไม้ขาดไปแล้วครับ เออ ก็พอแล้วนะครับเดี๋ยวกลับแล้ว ได้ปลาหมอไปตัวเดียวเอง <laughs> เออนึกว่ามีปลาสลิดนะ ปลาสลิดหายไปไหนหมดไม่รู้ นะครับไม่ขึ้นลอยเลยนะครับมัน มันเหมือนมีตัวอะไรขึ้นโฉบน้ำนะผมก็ไม่รู้ว่าปลาอะไร อ่านี่ก็ตอนเย็นนะครับ พอเดินมาเจอหมายนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนฝาย นะครับฝายน้ำล้นนะครับ ตรงนี้มันก็เป็นปูนนะครับลงมาลงมาเดินได้นะครับจริงๆมาดูตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วนะครับ ดูเสร็จแล้วก็กลับไปนอนนะครับเหนื่อย นะครับก็มาอ่อยไว้นะครับเนี่ยว่าจะตกนั่งตกสปิวฝั่งนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้ปลาอะไรนะครับแต่มันก็มีหลายปลาขึ้นอยู่นะ เนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ผมไม่รู้ปลาอะไรแต่ว่า ฝั่งเนี้ยมันน่าตีปลาช่อนไงก็เลยเอาคันตีแบบปลอมมาด้วย นะครับเดี๋ยวมาลองตีปลาช่อนกัน เนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันขึ้นนะ ปลาอะไรปลาสลิดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ เนี่ย อืม เมื่อเช้าปลาสลิดก็ไม่ได้ไม่ได้สักตัวเลย ไปได้ปลาหมอตัวเดียวเอง อ่าเดี๋ยวลองเอาชิงหลิวลงก่อนนะครับ เผอิญ เผอิญว่ามันประกอบง่ายไงก็เลยเดี๋ยวลองหย่อนดูใช้ขนมปังดูก่อน หย่อนไว้ ก็ประกอบชุด เดี๋ยวก็จะใช้ชุดนี้นะ เนี่ยชุด กาวาคิตตี้ นะครับ เดี๋ยวเอาเอานี่ออกเดี๋ยวประกอบชุดใหม่ ครับ ไม่รู้ปลาจะกินหรือเปล่านะขนมปัง <coughs> มีแคบหมูมาด้วยนะ เดี๋ยวแคบหมูแช่น้ำก่อนนะเอาจมไปแล้วนี่ จมไปแล้วป่ะ ใช่ป่ะ นั่นได้แล้ว ครับ ได้แล้วปลาหมอ <laughs> เอ้ยปลาหมอ ไปปล่อย ไปเลย อ่ะเดี๋ยวลองหย่อนดูอีก กินขนมปังเนี่ย กินดีจริงๆวางไว้ ก็นี่นะแคบหมูนะครับเดี๋ยวแช่น้ำไว้ก่อน ตักน้ำปุ๊บ แช่ไว้ เยอะ นี่เดี๋ยวจะลองตกปลาสลิดดูมีสลิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค อ่ะเดี๋ยวประกอบโต๊ะก่อน โอ้ได้แล้วปลาหมอ นี่ หย่อนไปแป๊บเดียวกินเลย ปลาหมอน่าจะเยอะนะ เอ้ยเอ้ยโอ้ย ไอ้ มัน จะบาดมือ อ่าอ่าลงทุ่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหยื่อก็เป็นไอ้นี้มันเหยื่อเป็นมะขวิดนะครับมะขวิดมันเหลือไงผมก็เลยเอาแค่มะขวิดพอ นะครับก็ลงทุนไปแล้วนะครับ น้ำก็ ลึกประมาณเมตรหนึ่งเมตรนะครับไม่ลึกมากเท่าไหร่นะครับก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีผลงานไหม นะครับ เดี๋ยวรอดูการทุ่น ใช้เบ็ดเบอร์ใหญ่หน่อยนะครับก็ไม่อยากให้ ปลาเล็กมากวนนะครับ ผมก็เลยใช้เบ็ดใหญ่เลยเบ็ดประมาณเบอร์ สี่เบอร์ห้านะครับ อืมเดี๋ยวรอดูอันนี้ก็ น่าจะประมาณห้าโมงแล้วแหละนะครับสี่โมงห้าโมง ก็เดี๋ยวนั่งอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับหกโมง ฟ้าแบบครึ้มๆก็เดี๋ยว กลับบ้านแล้วนะครับมาลองดูเฉย ส่วนไอเนี้ย ชุดนี้ ชุดปลาหมอ เดี๋ยวก็ลองหยอดอยู่แถวนี้แหละ เผื่อได้ปลาสลิดเนี่ย ไม่ได้ปลาสลิดก็ปลาหมอนะครับ แต่ว่าคงไม่ได้เอากลับนะเนี่ยมันก็จะติดติดผักตบ แต่ว่าคงไม่ได้เอากลับนะครับก็ตกเล่น เออชุดนะครับ ชุดตกสปิวผมวันนี้นะครับ ก็เป็นคันคิตตี้นะครับคิตตี้คันนี้หักนะครับ เมื่อกี้มันก็เหมือนแบบมันถอนนะครับเนี่ยเนี่ยกินแล้วกินแล้วนะ กินแล้วนะ ลงไปก็กินเลยนะครับ รอกก็จะเป็นรอก จี ที เอ็กซ์ ห้าร้อยนะครับชิมาโน่ นะครับไอตัวนี้ไปซื้อต่อมา <coughs> เหมือนเขาแต่งเขาแต่งไว้แล้วนะครับ แต่งให้บางส่วนแล้วผมก็ใส่ซื้อต่อเข้ามาเนี่ยมันมีน็อตมีอะไรก็แต่งไว้หมดแล้ว ซื้อในสยามฟิชชิ่งครับต่อเข้ามาพันห้า ตัวแบบไม้ตายให้เหยื่อมันถึงหน้าดินนะครับเพื่อที่ เราจะเอาปลาที่อยู่หน้าดินนะครับเอาก้อนใหญ่ๆเลยนะเหมือนอ่อยไปในตัวด้วยนะครับ น้ำตรงนี้มันก็ไหล ไหลมาจากตรงนู้นนะครับมันไหล ข้างใต้ขึ้นมา แต่ถ้ากินบ่อยๆอย่างนี้ก็หมด หมดไอ้ถาดนี้พอแล้วนะครับก็เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว มาดูไม่รู้สปิวมันจะได้ตัวบ้างเปล่า ตรงนี้มันก็นั่งสะดวกนะมันเป็นมันเป็นปูนนะครับ ไอ้อาทิตย์ที่แล้วน้ำมันล้นตรงนี้เลยนะ ก็เป็นหมายแถวบ้านนะครับเป็นหมายแถวบ้านเอาลงไปอีกแล้วนะ นี่เราโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วโอ้ปลาหมอนะครับเป็นปลาหมอ ใสสวยเลยนะครับ นี่ครับ ปลาหมอใสสวยเลย นี่ก็ต้องมีเครื่องมือในการปลด เดี๋ยว ถ่ายรูปก่อน นี่ครับใสสวยอยู่เนาะ อ่ะเดี๋ยวปล่อยไปนะครับ โอ้โหติดติดผ้าเลย ถ้ามันเป็นปลาอื่นจะดีนะไม่ใช่ปลาหมอ ปลาขาวปลาอะไรเงี้ยนะ เออน่าจะดีกว่า เพราะว่าปลาหมอนี่ผมไม่กินอยู่แล้ว เนี่ยใหญ่ๆเลย ปลาหมอมันกินทุกอย่างเลยนะ ไอ้นี่มะขวิดนะเนี่ย เหยื่อมะขวิดมันก็กิน ต้องมีอาการอยู่เรื่อย อันนี้ใช้เบ็ดใหญ่แล้วนะเนี่ยมันยังกิน ก็ วัดไม่ค่อยติดเลย นะครับเหมือนมันรู้แล้วนะครับ แต่ก็ มันก็ตอดเรื่อยๆนะ ลงไปปุ๊บมันก็ตอดเลย น่าจะเป็นปลาหมอนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าว่าจะ ไปลองตีหน้าดินตรงนั้นนะครับ ตรงห้วยตรงนั้นนะครับ ก็ว่าจะมาตอนเช้านะครับ เอามาสักสองชุดนะครับ เอามาลองดูเฉย ไม่รู้จะได้จะได้ปลาอะไรนะเออวัดไม่ค่อยติด เดี๋ยวผมจะลองลงตรงนี้ดูนะ ไอ้ตรงตรงกลางดู ใกล้ๆเนี่ย ดูนี้มันจะมีปลาอะไร ก็เป็น เป็นคลองธรรมชาตินะครับ คลองธรรมชาติ ปลาหมอก็ไซส์ไม่ได้ขี้เหร่นะ ไซส์ใหญ่อยู่ แต่ว่า ผม ไม่เอา ไม่ไม่รู้จะไปทำอะไรกิน ทำไม่เป็นนะครับปลาหมอ ก็เลยปล่อยไว้อยู่นี่แหละ ถ้าอยากมาตกสนุกสนุกก็จะมาได้นะครับ ตกปลาหมอเล่น อืม โหเข้าคอเลยว่ะ เข้ากล้องเลย โอเค โอเคครับ ก็เดี๋ยวพอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บอุปกรณ์แล้วก็ กลับบ้านแล้วนะครับ ก็รถจอดอยู่นู่นนะครับ บ้าน ก็อยู่ไม่ไกลมากนะครับ ประมาณสองโล ขี่รถประมาณสองโลนี่แหละสองกิโล นะครับ ก็ สำหรับทริปนี้นะครับ ก็ตอนเช้าก็ได้ปลาหมอนะครับเนี่ย ขึ้นอีกแล้ว เออ ตอนตอนตอนนี้อ่ะตอนเย็นก็ได้ปลาหมอนะครับ รู้สึกว่าจะมีแต่ปลาหมอนะ เออ เป็นหมายปลาหมอนะครับ ปลาหมอเยอะมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลอง ลองตีเหยื่อปลอมข้างหลังดูอีกทีนึง เนี่ยหมายสวยนะ ก็เดี๋ยว ก็ลากันไปเลยนะครับ สำหรับทริปนี้นะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับปลาหมอ นะครับ ได้ไปประมาณ สี่ห้า ตัว นะครับ ไม่เยอะนะครับ ก็สนุกสนุกนะครับ ตกแถวบ้านนะครับหมายแถวบ้าน นะครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกดนะครับ ดูเฉยๆ นะครับ มาดูเฉยๆก็ได้นะ เออ ไม่ว่าไม่ว่านะครับ ดูเฉยๆก็ได้ นะครับ เออ ถ้ามีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ ได้นะครับ ผมก็จะ ตอบให้นะครับ ถ้าสงสัยอะไร